ไม่ได้ไปคลิปแนะนำการลงทุนนะครับBTC ของเราเนาะอย่างที่เมื่อวานนะครับ ที่ผมบอกไว้นะ แนวรับที่ผมให้ไว้นะ ตรงนี้ครับเส้นม่วงนะ2 19,700นะแล้วก็19,600 500นะครับสามแนวเนี่ยเมื่อวานที่ให้ไว้ก็คือเนาะคลิปก่อนหน้านี้เลย โอเค มันก็ได้มาถึงนะครับนะที่แนวนี้เนาะ700กว่าเนาะใกล้เคียงนะครับเนาะตอนนี้ก็rebound กลับขึ้นไปนะครับ มีแนวโน้มที่ดีนะ ถ้าอย่างนี้นะ เพราะว่า BTC ลงแล้วก็ขึ้น แต่ต้องมาดูว่าจะยก high สูงขึ้นหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีตัวนี้ที่น่ากังวลนะครับ ก็คือเป็นแนวต้านใหญ่นะแนวต้านใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 24,470 หรือว่า 25,000อ่ะประมาณนี้เป็นแนวนี้เลยเห็นไหม นี่แนวต้านใหญ่ของมันที่ลากลงมานะ ถ้าทะลุได้ก็น่าจะเป็นการดีนะครับ ทะลุได้ ใครไม่ชัวร์ก็รอให้มันเบรกทะลุก่อนก็ได้ แล้วเราค่อย follow ตามนะ หรือว่าให้มันยืนเหนือเส้นเห็นไหมเส้น day นี่ ให้มันยืนเหนือเส้นนี้ก็ได้ EMA 50นะครับนะ time frame day นะแล้วเราค่อยเข้านะครับนะสำหรับ BTC นะครับนะ ส่วนดอลลาร์ตอนนี้ก็ปักหัวลงแล้วขึ้นมา retest แล้วก็ไม่ผ่านนะ ตอนนี้ก็เตรียมลงแล้ว ใน4ชั่วโมงลงนะ แต่ว่าเราดูในรอบ1ชั่วโมงตอนนี้หัวทิ่มนะครับของดอลลาร์นะ ก็ถ้ามันปิดต่ำกว่าเส้น MA 50โอเค ดอลลาร์ก็จะได้ลงนะครับเนาะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ BTC เนาะโอเคครับผม ก็ตอนนี้ใครรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะแบ่งไม้เล็กๆเข้าไปก่อนก็ได้ เพราะตอนนี้มันยก low สูงขึ้นนะ แต่ตรงนี้ยังไม่ผ่านแนวนี้ ถ้าให้ดีก็คือผ่านแล้วค่อยตามนะ ประมาณ 20,000 20,334 20,330เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ค่อยตามนะ โอเคสำหรับ BTC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ